สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เล่นกับจารย์เอ็มอภิชัยนะครับแชมป์ GSB แชมป์คนแรกของเมืองไทยนะครับอันนี้จะเจอกันใน stream สดนะครับเป็น support แล้วก็จองคิวเล่นนะครับ ส่วนใครอยากเล่นกับจารย์เอ็มก็ไปกด support กันได้นะครับจะได้เล่นกับจารย์แน่นอน โอเคครับคลิปนี้ผมตัดจากช่องจารย์มาเลยนะครับเพราะว่าคลิปผมที่อัดไว้มันมีปัญหาเนาะ แล้วก็ผมขออนุญาตจารย์เอ็มเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครสนใจลงแข่งขันนะครับ มาสมัครกันได้นะครับมีกราฟิกสวยๆแล้วก็รอบรองถึงรอบชิงมีการอัดคลิปลง YouTube นะครับผมจะพากย์เองใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแปะเฟซแล้วก็ลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ โอเคเราไปชมกันครับ DB vs จารย์เอ็มอภิชัย
ไปครับ โอเคดูกัน
โอเว่นอัพยังไง104ครับ
เอายังไง
ผมมีเนสต้าลาซิโอกับมัลดินี่แรงใหม่พอไหวไหม ขยกหีขยี้แตก
เนี่ย ไปหมดแล้วสมองเมื่อกี้พี่ถามว่าอัพไงโอเว่น104เองไปดูหน้าเพจก็ได้ หน้าเพจนะแล้วก็ booster เป็น striker แล้วก็โค้ชต้องเป็นอลอนโซหรือสตอยโค วิด
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están?
ถึงจะ 104 จัดไป
Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Los saludamos y le damos la bienvenida a esta transmisión.
เลย
Déjenme decirle que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro.
Let's go ครับผม
Hay muchísima gente gritando y cantando y por momentos, créanme, es ensordecedor.
ไป
Y como si fuera poco, las condiciones climáticas
สุดมาครับเนย์ม่าวัด
son inmejorables
เนย์ม่าครับเนย์ม่า
para disfrutar de este espectáculo.
ยกหนึ่ง step เอาเรียบร้อย1-0ครับเอาแล้วครับเนย์ม่าจูเนียร์โอ้โห
Tenemos
โดนเปิดแล้วกูเรียบร้อย
¡Golazo! Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
ไป
Qué bárbaro, qué fenómeno de futbolista.
1-0พูนสวัสดิ์ ไป
Ese olfato, esa intuición,
สวยบน
el oportunismo,
เฟโก้
son solo algunas de sus tantas virtudes.
เฮ้ยเลยไป เพื่อน
Un comienzo fantástico de la mano de un jugador
โหติดบล็อกครับ อะไรแล้วมึงหลอนแล้วเนี่ยนายอ่านอีกแล้วรั่วอีกแล้วเ
justamente fantástico.
ดี๋ยวแบนแป๊บนึง
Enorme gol con un pase de tango incluido.
ไป
Gambetta enfrentó al arquero y hay un golazo.
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
เฮ้ยโหสัตว์ เอ้ย วางงานอีก แล้วเพื่อน
No lo podían parar. Impresionante.
Con un comienzo así puede pasar cualquier cosa.
บนครับไปเลย
Empezaron con muy buen ritmo, pero todavía falta mucho.
เตียว ไปเจลาดปั๊มได้ครับดอกนี้ Let's go
Hernández desdoblándose por la banda como un buen lateral moderno.
คาโตน่า ปาโลเว่นอีกทีโอ้โหติดคาโตน่าไถไปไม่ได้ครับ
Intercepta y se queda con la pelota.
Intuyó el envío y se la jugó.
คึบ
Messi. Puyol.
พูโย
¡Qué pase tan horrible!
สวย ลุกคันโตน่าลุก
Aparece en escena Ronaldinho Gaúcho.
ใครอยากรวย จารย์เอ็มแนะนำอูฟ่า
Muy bien jugada esa pelota.
567 เล่นง่ายแต่ดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกับปะจ้างโด
Dispara al arco. Impresionante disparo.
พ่อมึงดิสัตว์ตำรวจครับมาหน่อยครับ
Vieira llega y despeja.
โอ้มาบอกกูจ้างโดอีกแล้ว
เมื่อไหร่ตัวทาง
¿Salvó el arquero?
ดูมัน
สองบูธจะ มาอยากเสียตังค์ครับ
Sin ninguna duda.
ตำรวจครับ ตำรวจ
จารย์
Ese disparo tenía destino de gol.
โอ้โห กูจะรู้ไหมเนี่ยเพื่อน
La tiene que jugar hacia atrás.
ไม่ได้ทำงานโคนามิ
Revienta el balón.
มันถามมากูทำงานโคนามิเลย นะสองบูธ
Estamos viendo un equipo que no ha perdido la concentración al ponerse por detrás y eso es positivo.
จะมาเมื่อไหร่ กูยังไม่รู้เลยลุงมาเมื่อไหร่เนี่ย เอาตัวเดียวบูธตัวเดียวก่อนเนี่ย
Ahora veamos qué pueden sacar de la situación.
ไปบนครับ
Fue bueno el intento de meterse al área, pero se la cortaron justito.
ช่วงนี้โหมอตอกำลังมาแรงด้วยโอ้โหมึงเรียกโปรโมทกูบินอีก
Gerard. Salen de contragolpe. Ronaldinho Gaúcho.
ไป
Estamos a 15 minutos del entretiempo.
สวย
Ronaldinho Gaúcho. Allí va Ronaldinho.
เสาไกลโอ้โหคันโตน่า
Ronaldinho, el
โอเว่นร่างแมน
ไม่โดน
centro.
ยูเก่งกว่าเพราะได้แชมป์พรีเมียร์ อยู่ลิเวอร์มา
Corta justo y despeja.
30 ปีเบื่อ
¡Qué contra tienen, por favor!
ไม่ได้แชมป์
Está atento y corta.
Sí, excelente anticipo.
แล้วทำไมล่ะไม่ใช่ตำนานลิเวอร์ครับไม่เกี่ยวก็แค่นักเตะคนหนึ่งครับ
Figo. Figo.
ไม่เกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลครับ
Prefiere no arriesgar.
บาย นักเตะดาดๆตัวหนึ่งครับ
Pelotazo al sector opuesto del campo.
โอ้ย
Vieira.
ติดมึงก็ชวนกูคุยชิบหายเนี่ยพวกมึงเนี่ยโอ้มึงเงียบๆดิ
Mbappé. Mira el reloj y marca. 40 minutos. Pura habilidad.
ล่างไปสวย
Trató de hacerla individual, pero lo cortaron justito.
Let's go Let's go
Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho.
โหจลาด
Gerard. Gerard.
โอ้ยชนเสา
Palo, palo, palo.
สลัน
El arquero estaba vencido, increíble.
เชี่ยเอ้ย อะไรวะ
Señoras, señores, se concluye la primera mitad.
โอ้
Final del primer segmento. Ha terminado este primer tiempo.
นิดเดียวครับ ชนเสา
Ambos equipos se retiran al vestuario. Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any
sigue siendo mínima.
เวเอาไปเพื่อน
on the road outside the stadium.
No deben estar muy conformes con esta primera mitad. Parecían temerosos, sin iniciativa, sobre todo en ataque.
วันพรุ่งนี้ตัวไรมาครับ
No me sorprendería ver algunos cambios.
ที่การ์ดเขียวก็มี3ตัวเห็นมีฟุรุฮาชิ พาเมอร์แล้วก็โจนาธานเดวิดการ์ดเขียวที่มันปล่อยมา3ตัวนะตัวส่วนการ์ดพิเศษยังไม่รู้นะ เอ้ยมึงฝัดอะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ยน้องพีแบนไปแล้ว พวกหลอนหลุดใหม่แล้วเนี่ยโอ้โหมันรั่วอีกแล้ว มันหลอกมาหลอนกูอีกแล้วเนี่ย
Se inicia el segundo tiempo.
Manchester United se fue al descanso perdiendo por un gol y seguramente no estaba en sus planes.
โอ้โห ติด
Ahora tiene que encarar este segundo tiempo con otra mentalidad, porque si se anima, lo puede empatar y hasta ganar.
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนขอไอ้นี่นี่ว่ะอัพลามีนยังอยู่ไหมเนี่ย ลามีนจะลากับใครในตัวนึงเมื่อกี้
Hernández.
กูเห็นเขาใช้ลา
Neymar.
มีนกูจำได้กูลืมเลยนี่ว่ะ
Así gana el balón con inteligencia.
อยู่ไหม
Gerard la juega larga, a ver si llega. Abre juego y lateraliza el ataque.
เมื่อวานเจอของจริง 5-1
โอเว่น
Llega justo para interceptar.
เป็นไงล่ะเก้อนนท์
ของจริงอะไรอ่ะโอ้โห
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
อ่อนเกิน อีเด็กๆนักของจริงต้องประมาณ
Gerard. Por la ubicación de los atacantes, me parece que el equipo está parado para jugar totalmente de contra.
10-0 ครับ ล่างครับ เฮ้ยสวย โอ้โหจะ
¿O me equivoco, Diego?
จ่ายตัวนู่น
No, no, no te equivocás.
แม่งหันผิด ทิศ
Los delanteros no bajan para dar una mano.
ทั่วเลย
Se quedan bien arriba esperando aprovechar algún error del rival.
แม่งกลางโบเลยชิบหาย
¡Hay peligro!
โบเลย อะไรวะ
Inmenso, descomunal. ¡Qué arquerazo, por favor!
Esta no es una tajada cualquiera.
El Barcelona gana su primer tiro de esquina, el primero del partido.
เมสซี่ครับ
Ahí está el cabezazo.
โอ้ยติด
Se anticipa y la aleja del área.
เกือบ โดนครับ
อยากเห็นจาน ด่วนเปสกับ
Gran pase a través de la
สวย
ผู้หญิงที่เล่น
defensa.
สวย
เปสหน่อยครับ
สวยโอเว่นครับ
Ojo que respondieron con una contra.
เล่นไปแล้วครับเมื่อวาน หรือเมื่อวานซืนดิ
Ahora todos a correr para atrás.
เล่นไปแล้วกับน้องพิมพ์
ขอดูตั้ง
Pase cruzado de
เบลโอ้
ค่าเกม
Hernández.
โห
เพลหน่อยครับ
สักครู่ครับผมสักครู่ มาดินี่ปังโอ้ โหเชี่ย
Cabecea, puede ser.
มึงมองไปไหนวะ
Cabezazo, pero le erró el arco.
โอ้โหคือแบบได้มองเลยวะ ไปเลย สวย
Araujo.
เลยเอา
Arnold. Vieira. Gerard.
จานครับปลาอะไรพูดเพราะครับติ๊กตอกติ๊ก
Pasó muy bien.
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
Linda chance de... Le pegó al
ปลาทูครับ
ติ๊กตอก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 ปลา
arco. Saca el balón y aleja el peligro.
ครับพ่อมึงดิปลาอะไรพูดไร
ปลาพ่อหัวมึงดิเฮ้ยปลาหัวพ่อมึงดิโอ้โห
Araujo. Arnold.
กูสลับกันแล้ว
Vieira estaba bien ubicado para cortar. Buena intervención.
อะไรของมึงเนี่ย
La filtra la carrera.
ไปเลย
Siguen arriesgando sobre el final, a pesar de estar en ventaja.
โอเค
Espero que no lo terminen lamentando.
แกเรดเบล
Gerard.
เวล่ามาเพื่อนไหนขอแบบ
Vieira.
วิ่งมาร้านนั้น
Gerard. Señores, ahí va.
โอ้ติด
Oportunidad de gol. Últimos instantes de un partido que se les ha hecho cuesta arriba.
บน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  เตโอกลับตำแหน่งเพื่อน สวย
Mientras haya tiempo, nunca hay que resignarse a dejar de atacar. Suban todos y manden la pelota al área.
สวย
Tocar en corto. Le va a pegar.
โอ้โห
Tapó Sech. Estupendo Sech.
คันโตน่าจะใส่ก้อยครับ
Magnífico. El hombre del casco.
นิดเดียว โอเค เหลือ3 นาทีนะนี่เกมนี้เล่นกับซับนะครับ โอเคเดี๋ยวสลับไปแรงแล้วก็มีสายรีทอนคิว2นะ สวัสดีครับสวัสดี 1,600 ท่านนะครับสวัสดีใน YouTube ทุกคนนะครับนี่เกมที่4นะของวันนี้นะครับ โอเว่นรอบโอเว่นกดไป4ประตูแล้ว
Allí se van preparando para su segundo córner.
เสาแรกเสาแรกเสาแรกสวย
Salió y cabecea. Ahí está, lo tiene.
ตีเสมอได้ครับ1-1ครับจากเอริกคัน โตน่าครับ
La tribuna enloquece. El partido está igualado.
โมงเสาแรก เข้าไปนะครับ
Un final apasionante, Diego Latorre.
โอเค
Tenía mucho defensor encima, no le importó. A pura destreza y luego definió magnífico.
คิวเหลือไหมครับจา
Puso bien el cuerpo y aguantó el forcejeo sin perder el equilibrio antes de sacar el remate.
อยากเล่นด้วยครับ
คิวเหลือไหมครับ เอ็มเป็นซับใช่ป่ะเฮ้ย เด็กชิบหายกูก็มึง
Son los últimos minutos y el partido está empatado de nuevo.
ก็ชวนกูคุยแล้วเนี่ยกูก็ลืมอยู่กูเล่นอยู่
Aplausos para el equipo por seguir buscando el gol y no darse por vencidos.
เชียร์เกือบ โดน เฮ้ย
Ahora,
เกือบ ไป
¿cuál de los dos anotará el gol de la victoria?
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Gana la pelota con oficio.
โหนี่ก็ประจำผมชอบเหม่อว่ะไม่รู้เป็นไรแบบเหมือนพอมีคนทักอะไรสักอย่างก็ชอบหันไปดู
Bale.
แล้วก็
El árbitro marca el final.
วางจอย
Se ha terminado el partido, final del encuentro.
เกือบอีกแล้ว
No se pudieron sacar la diferencia.
โอเคขอบคุณครับผมคุณ DB eFootball นะครับเสมอกันไป
Terminó igualada la historia. Han empatado en un
1-1นะครับ ไป สลับไปแรงก่อน
ขอบคุณมากครับ จารย์รอเล่นกับจารย์มานาน ผมฝาก YouTube ด้วยนะครับ DBA Football
จัดแข่งใช่ป่ะโอเคไปติดตามไม่ได้ครับทุกคนใน YouTube นะช่อง DB eFootball นะครับมีจัดแข่ง PES Mobile เนี่ยจริงๆคล้ายแบบ หาประสบการณ์แข่งให้ได้หมดเลยสนุกเล่นกับคนนี่แหละมันสนุก
จารย์ผมเปิดออก 3ตัวครั้งแรกเลยครับ
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับ เจอจารย์เอ็มอภิชัยก็เสมอกันไป1-1นะ ผมขอขอบคุณจารย์เอ็มมากนะครับที่ให้คลิปมาลง แล้วก็ใครสนใจสมัครลงแข่งขันก็มาสมัครกันได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็รูปที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยครับผมมาสมัครกันได้นะครับ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ